พรหมิหารพรนาเมตตาใหญ่เอวามิสุตังเอกังสมยังพักวาสวัตดียังวิหารติเฉตะวะเนอนาทะปินทิกัสสะอารามีตันตรรโขพักวาพิโขอามันเตจิพักขะโบติพะทันเตติเตพิพตพโขพระวัโตปัญจโสสุงพักวาเอตตะทโวจัเมตายะพิขวเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะ ขหูลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสะมาปฏายะเอกาทศานิสังสาปฏิกังขาเอตมิกะตะมเอกาทศสุขังสุปฏิสุขังป,ปฏ,งปฏิพุทธชตินปาปังสุปินางปสติ มนุษย์สานังปิโยโหติมนุษย์สานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสธังวากะมติตุวะตังจิตตังสมาธิตยติมุขมโนวิปัสสิทติอสมุตโหกาลังกรติอุตริงอปะติวชนโตพระมโล ปุปโคนโตูติเมต,มตายะพิกเวเจโตมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหูลีกตายะยานิกตายวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตตายะสุสมมารัทตายะอิเมเอกาทานิสังสาปฏิกังขา อธิอโนทิโสพระนามตตาเจโตมุติอธิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติอธิทิสาพระนามตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอโนทิโสพระนามตตาเจโตมุติกติหากาเรหิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติกติหากาเรหิทิสาพระนามตตาเจโตมุติปัญจหากาเรหิอโนทิโสพระนามตตาเจโตมุติสตหากาเรหิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติ ทัสหาการิหิททิสาพระนามิตาเจโตมุติกตมิหิปัญจหาการิหิอโนทิโสพระนามิตาเจโตมุติหนึ่งสภิสตาอวราอภพยปัชานิคาสเกียตานงไปหารันตุสองสพิปนาอวราอภพยปัชานิคาสเกียตานงไปหารันตุสามสภิปูตาอวราอภพยปัชานิคาสเกียตานงไปหารันตุ สีสเพบุคลาอวราอภิยญาปัญคาสุขียตนางไปหารันตุห eh ้าสเพอตตะภาวะปริยปนาอวราอภิยาปัญญาสุขียตนางไปหารันตุติอิมิหิปัญจหากาเรหิอนทิโสพระนามมตาเจโตมุติกตะมิหิสตะหากาเรหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติหนึ่งสภาอิทโยอเวราอภิยาปัญญาสุขียตนางไปหารันตุสองสเพปุริสาอวราอภิยาปัญญาสุขียตนางไปหารันตุสามสเพอริยา อราอภยาพิชานิคาสุเกต์ตังไปหารันตุสี่สเพอนาริยาอราอภยาพิชานิคาสุเกต์ตังไปหารันตุห้าสเพเทวาอราอภยาพิชานิคาสุเกต์ตังไปหารันตุหกสเพมนุษาอวราอภยาพิชานิคาสุเกต์ตังไปหารันตุเจ็ดสเพวินิปติกาอวราอภยาพิชานิคาสุเกต์ตังไปหารันตุติอิมิหิตตะหาการิหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติกตะมิหิ ทัศหการิเหภูทิทิสาพระพระนะเมตตเจโตมติหนึ่งสเพปุรติมายะทิสายะสตาอุราอภิยปานิคาสุเกตระนังเปหรันตุสองสเปปัปปิมายะทิสายะสตาอุราอภิยปานิคาสุเกตระนังเปหรันตุสามสเพอุตตะระยะทิสายะสตาอุราอภิยปานิคาสุเกตระนังเปหรันตุสี่สเพทัคขีนายะทิสายะสตาอุราอภิยปานิคาสุเกตระนังเปหรันตุ ห้าสเพปุริติมยะอนุทิสายะสตาอราอภิัปชานิคาสเกตตะหนักไปหารันตุหกสเปรย์ปชิมยะอนุทิสายะสตาอราอภิัปชานิคาสเกตตะหนักไปหารันตุเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิสายะสตาอราอภิัปชานิคาสเกตตะหนักไปหารันตุแปดสเพทักขินายะอนุทิสายะสตาอราอภิัปชานิคาสเกตตะหนักไปหารันตุเก้าสเพหินทิมยะทิสศายะสตาอราอภิัปชานิคาสเกตตะหนักไปหารันตุสิบ สเพือปริมายะที่สยะสตาวราพ,ええพาาิยปัานาคาสุเกตะนักไปหารันตุหนึ่งสเปือปรติยาะที่สยะปนาวราพิยปัานาคาสเกตนังไปหารันตกกกุสองสเพปชิมายะที่สยะปานาวราพิยปชานิคาสุเกตนัไปหารันตุสามสเพออุตรายะที่สยะปนาวราพิปัานิคาสเกตนังไปหารัตานตุสี่ 3. สเพ古古ืทักขินายะที่สยะ पना अवरा अभे अबसा नि खासुखे तना पैहरन तो हाँ सफेदी माया अनुथी सया पर अवरा अभे अफसा नि खासखे तन पैहरन तो हो सफे पी माया अनुथी सया पनावरा अभे अफसा नि खासुखे तन पैहरन तो चेत सफे उतर अनुथी सया पनावरा अभे अफसा नि खासुखे तनम पैहरन तो पैद सफे थके नया अनुथी सया पररा अभि अफसा नि खासुखे तरफ तो का सफे थी मैया थी सया ปนาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสิสเพปุปริมายะทีสยะปนาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมายะทีสยะปุตาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสองสเพปจิมายะทิสยะปุตาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสามสเพอุตตะเรยที่สยะปุตาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสี่สเพทักเกนียที่สยะปุตาวราพยยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุ ห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสัยะปุตตวราภยัปชานิคาสุเกตตังปะหาันตุหกสเีปชิมายะอนุทิสัยะปุตตวราภยัปชานิคาสุเกตตังปะหาันตุเจ็ดสภีอุปุตตะระยะอนุทิสัยะปุตตวราภยัปชานิคาสุเกตตังปะหาันตุแปดสเีทะเคนยะอนุทิสัยะปุตตวราภยัปชานิคาสุเกตตังปะหาันตุ ๙สเพหที um aya, ia, say, anything, ่มยะที่ส so <go> ัยยะุตตาอราอภิาปชานิกาสุขเถตะตั้งเปหารันตุ10สเปอุปปริมยะที่สัยยะพุตตาอราอภิ ਆ ปชานิกาสุขเถตะตั้งเปหารันตุ๑สเปปุรติมยะที่สัยยะบุคลาอราอภิาปชานิกาสุเขตะตั้งเปหารันตุ๒สเปรห์ปชิมยะที่สัยยะบุคลาอวราอภิาปชานิกาสุเขตตังเปหารันตุสเปรอุตตะปรยะทีสัยยบุคลาอราอภิปชานิกาสุเขตะังเปหารันตุ สิสเพรท่าเขียนเทีสยับุคราวราอภิปชานิคาสเกตังไปหานตุห้าสเปรยรัฐิมายะอนุทิสยับุคราวราอภิปชานิคาสเกตังไปหานตุหกสเปรปจิมายะอนุทิสยับุคราวราอภิปชานิคาสเกตังไปหานตุเจ็ดสเพอุตตรายะทิอนุทิสยับุคราวราอภิปชานิคาสเกตังไปหานตุ สเพทั้นแนนิยานุทิศยะบุคลาอราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุกสาสเปทที่มายะทิศยะบุคลาอราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสิบสเพอุปริมายะทิศยะบุคลาอราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารัตุ หนึ่งสภีปุรัติมยะที่สยะอัตาภาวะปริยพนาอุราพยาปชาณิฆาสุเกตนังไปหารันตุสองสภีปชิมยะที่สยะอัตาภาวะปริยพนาอุรา so พยาปชาณิฆาสุเกตนังไปหารันตุสามสภีปุตระปรียทิ่สยะอัตาภาวะปริยพนาอุราพยาปชาณิฆาสุเกตนังไปหารันตุสี่สภีทักขิเนียทิ่สยะอัตาภาวะปริยพนาอุราพยาปชาณิฆาสุเกตนังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุทิ่สยะอัตาภาวะปริยพนาอุราพยาปชาณิฆาสุเกตนังไปหารันตุ se pecimayaan saya atap bahwa pria pena orang api bisa ni sugiatan untuktak perayaan nutri saya atauap bahwa pria pena ora pi bisa ni sugiatanang pe untuk se tean nutri saya atauap bahwa pria pena orang api bisa nikha sugiatanang pe untuk seati sayaap bahwa pria pena ora มายาทิสายะอัตาภวะปริยปนาอุราอภยปชาลิกาสเกตังตังไปหารันตุหนึ่งสภาปุรติมายาทิสายะอิตโยอุราอภยปชาลิกาสเกตังตังไปหารันตุสองสภาปัจฉิมายาทิสายะอิตโยอุราอภยปชาลิกาสเกตังตังไปหารันตุสามสภาปุตตรายาทิสายะอิตโยอุราอภยปชาลิกาสเกตังตังไปหารันตุสี่สภาทักเคนยาทิสายะอิตโยอุราอภยปชานิกาสเกตัตังไปหารันตุ หส้สภาปุรติมายะอนุทิจะยะอิติโยอราอภิญยยาปัญาในคาสุขีต,ตังไปหารันตุหกสภาปัชิมายะอนุทิสยะอิติโยอราอภิญาปัญาในคาสุขีต,ตังไปหารันตุเจ็ดสภาอุตรรยาอนุทิจะยะอิติโยอราอภิญาปัาในคาสุขยีตนังไปหารันตุ แปดสภาทักษิณเนยอนุทิศายะอิทธิยอวราอภิญัปชานิคาสเขตตังไปหารันตุกาสพังเหติมยุจิจญยทิศายะอิทธิยอวราอภิญัปชานิคาสเขตตังไปหารันตุสิบสภาอุปริมยญาทิศายะอิทธิยอวราอภิญัปชานิคาสเขตตังไปหารันตุหนึ่งสภีปุรัติมายะทิศายะปุริสาอวราอภิญัปชานิคาสเขตตังไปหารันตุสองสภีปชิมยะทิศายะปุริสาอวราอภิญัปชานิคาสเขตตังไปหารันตุ สามสภีอุตรายะทิสยะปุริสาวราภิยปฌานิคาสเกตตังไปหารันตุสีัพเพทักเกนยะทิสยะปุริสาวราภิยปฌานิคาสเกตตังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสยะปุริสาวราภิยปฌานิคาสเกตตังไปหารันตุหกสเพปชิมายะอนุทิสยะปุริสาวราภิยปฌานิคาสเกตตังไปหารันตุเจ็ดสภีอุตรายะอนุทิสยะปุริสาวราภิยปฌานิคาสเกตตังไปหารันตุแปด สัพเพทขกิณายอนุทิศยะบริสาอาราอภิยปชานิคาสุเกตตระงไปหารันตุเก้าสเพทที่มายาทิศยะบริสาอาราอภิยปชานิคาสุเกตตระงไปหารันตุสิบสเพอุปริมาญาทิศยะบริสาอาราอภิยปชานิคาสุเกตตระงไปหารันตุหนึ่งสเพปุริติมาญาทิศยะอริยาอุราอภิยปชานิคาสุเกตตระงไปหารันตุสองสเปทปชิมมาญาทิศยะอริยาอุราอภิยปชานิคาสุเกตตระงไปหารันตุ สามสภีอุตรายะทิ่สัยาอริยาอุราอภิญปชานิคาสเกตตะนักไปหารันตุสี่สภีทัเกเนียทิ่สัยาอริยาอุราอภิญปชานิคาสเกตตะนักไปหารันตุห้าสเีอุปราชิมายะทิี่อนุทิสัยาอริยาอุราอภิญปชานิคาสเกตตะนักไปหารันตุหกสเีปชิมายะอนุทิสัยาอริยาอุราอภิญปชานิคาสเกตตะนักไปหารันตุเจ็ดสภีอุตรายะอนุทิสัยาอริยาอุราอภิญปชานิคาสเกตตะนักไปหารันตุแปด สภีทั้งเขนัยยอนุทิจยะอริยาอ u r าอภิญญ์ฌานิคาสุเกตตังไปหารันตุกาสภีเห็นทิมายะทิจยะอริยาอ u r าอภิญญ์ฌานิคาสุเกตตังไปหารันตุสิสเีอุปริมายะทิจยะอริยาอ u r าอภิญญ์ฌานิคาสุเกตตังไปหารันตุหนึ่งสภีปุรติมายะทิจยะอริยาอ u r าอภิญญ์ฌานิคาสุเกตตังไปหารันตุสองสภปปจิมายะทิจยะอนริยาอ u r าอภิญญ์ฌานิคาสุเกตตังไปหารันตุสามสภีอุตรยะทิจยะ อนาริยาอราอภิยปชานิคาสเกตตหนังไปหาันตุสีสภพท่เขนย่ที่ยะอริยาอราอภิยปชานิคาสเกตตังไปหารันตุห้าสภพปุรติมยะอนุที่ะยะอริยาอรยอราอภิยปชานิคาสเกตตังไปหันตุหกสภพปชิมยะอนุที่สยะอริยาอุราอภิปชานิคาสเกตตังไปหันตุเจ็ดสพอุตรยะอนุที่ยะอนาริยาอราอภิยปชานิคาสเกตตังไปหาันตุ สัพเพทินเนยยอนุทิสยะอนาริยาอุราอพยปชานิกาสุเกตังไปหารันตุกาัพเพคิทีมยะทิสยะอนาริยาอุราอพยปชานิกาสุเกตังไปหารันตุสิบสัพเพอปริปริมยะทิสยะอนาริยาอุราอพยปชานิกาสุเกตังไปหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมยะทิสยะเทวาอุราอพยปชานิกาสุเกตังไปหารันตุสองสเปคปชิมยะทิสยะเทวาอุราอพยปชานิกาสุเกตังไปหารันตุสามสเพอุตตรยะทิสยะ เทวาวราอภิยปชานิคาสุเกตังไปหารันตุสี่สภีทักเกณียะที่สยะเทวาวราอภิยปชานิคาสุเกตังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะนุติสยะเทวาวราอภิยปชานิคาสุเกตังไปหารันตุหกสเพปชิมายะอนุติสยะเทวาวราอภิยปชานิคาสุเกตังไปหารันตุเจ็ดสภีอุตตระยะอนุทิสยะเทวาวราอภิยปชานิคาสุเกตังไปหารันตุ แปดสเพชทัเคนยะอนุทิจยะเทวาอวราอภิญปชานิคาสุเกตตังังไปหารันตุเก้าสเพทิมายาทิจยะเทวาอวราอภิญปชานิคาสุเกตตังังไปหารันตุสิบสเพอุปริมายะทิจยะเทวาอวราอภิญปชานิคาสุเกตตังังไปหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมายาทิจยะมนุษสาอวราอภยญปชานิคาสุเกตตังังไปหารันตุสองสเปชปชิมายะทิจยะมนุษสาอวราอภยญปชานิคาสุเกตตังังไปหารันตุสามสเพอุตตรายะทิจยะมนุษย์สาวราอภ สี่สเปรธะขีณาธิสยะมนุษย์สาราอภิยปชาในคาสุเกตตังไปหารันตุห้าสเพปรรัชิมายะนุทิสยะมนุษย์สาราอภิยปชาในคาสุเกตตังไปหารันตุหกสเพรธิปจิมายะอนุทิสยะมนุษย์สาราอภิยปชาในคาสุเกตตังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิสยะมนุษย์สาราอภิยปชาในคาสุเกตตังไปหารันตุแปดสเพริเหติมายะที่นุธอนุทิสยอนุทิษยะมนุษย์สาราอภิยปชาในคาสุเกตตังไปหารันตุ ๙สเพรย์เฮนทิมายะทีสยามนุษย์สารอุราอพยพชานิคาสุเกะตังไปหารันตุสิบสเพรยอุปริมายาทีสยามนุษย์สารอุราอพยพชานิคาสุเกะตังไปหารันตุหนึ่งสเพปุริติมายะทีสยาวินิปติกาอุราอภิยปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุสองสเปรย์ปจิมายะทีสยาวินิปติกาอุราอภิยปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุสามสเพอุตตรายะทีสยาวินิปติกาอุราอภิยปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุ สี่สเพทักเขียนยะที่สายะวินิปติกาอวราอภิยปชาในคาสุเกะตังไปหาหลังตุ่ยห้าสเปุรษถิมายะอนุที่สายะวินิปติกาอวราอภิยปชาในคาสุเกะตังไปหาหลังตุ่ยหกสเปรย์ปจิมายะอนุที่สายะวินิปติกาอวราอวราอภิยปชาในคาสุเกะตังไปหาหลังตุ่ยเจ็ดสเพอุตตรยะอนุที่สายะวินิปติกาอวราอภิยปชาในคาสุเกะตังไปหาหลังตุ่ยแปดสเพทักเขียนยะอนุที่สายะวินิปติกา อวราอภิยาปัาในคาสุกีอตานังไปหารันตุก้าสเเหติมายตที่จะยะวินิปติกาอวราอภิยาปชาในคาสุกีอตานังไปหารันตุสิบสเพอุปริมายาที่จะยะววนิปติกาอวราอภิยาปชาในคาสุกีอตานังไปหารันตุติอิมหิทาสหการิหิติสาพระนามไม่ตาเจตวุมติสพเพสังสตานังปีละนังวัชชตวะอภีละนายะอุปคาตังวัชชตวะอนุปคาเตนะ สันตาปังวัชเชตวะอัสันตาเป,ปานเปะปริยาทาน,นังวัชเชตวะอัปปริยาทานเนนะวิเหสังวัชเชตวอวิเหสายะสเปสตาอเวริโนโ,โหตุมาเวริโนสุขิโนโ,โหตุมาสุขินโนสุขิตตาตาโหตุมาทุขิตตตาติเอเมหิอัตถหาการหิสเพสตาเมตายติเมตตาตังธรรมมังเจตะ ยาติติเจโตสภะ,ะพยาปาทะปริยุทธานิมุจจติติวิมุติเมตตาจเจโตมุติจติเมตตาเจโตมุติเมตตาพรมะวิหาระภาวนานิธิตาสิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุขขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยา สุกปตาเจนิสกาห,หตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัอัมเหหิสัมปตังพุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสพ,พสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาภิราตาหุนตุขัจันตุเทวตาคตายี่สิบ สภีพุทธาพระปพตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสัพปโสสพีพุทธาพระปพตาปจิกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสัพปโสสพีพุทธาพระปพตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสัพปโสสพีพุทธาพระปพตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสัพปโสสพีพุทธาพระปพตาปจิกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสัพปโส สภีพุทธภรปตัปเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะตเชนะรักขังพันธมิสัพพโซสภีพุทธภรปตาปเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะตเชนะรักขังพันธมิสัพพโซสภีพุทธภรปตัปเจกนันจะยังพลังอาหานตานันจะตเชนะรักขังพันธมิสัพพโซสภีพุทธภรปตัปเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะตเชนะรักขังพันธมิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่มรดาดาของพระเจ้านางกองมีชัยวิสิงขอให้พลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้นางกองมีชยัชยชัยสิสิงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอททยเทพยเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมูลานานลายโปรดอํโนวยอิปพนให้แก่นางกองมีชัยสิงและวัตถุมงคลพระพิตายอดสติเหรียญยอดสติเหรียญไว้คูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสั้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพ,พระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทืธน